สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับวันนี้ผมจะมาทำการ พูดคุยหลังเกมครับคู่ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือสมองเพชร เป๊ปกวาร์ดิโอลา กับอีกหนึ่งคู่นะครับกับอีกหนึ่งทีมที่มาเจอนะครับเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ทีมดังแห่ง สโมสร ของเยอรมันนะครับ คู่นี้นะครับ เป็นผลสกอร์ที่ด้วยแมนซิตี้ชนะ ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เป็นเกมที่ถือว่ามันพอสมควรและก็มันทีเดียวนะครับ และแมนซิตี้ น่าเสียดายครับที่ไปพลาด Away Goal หนึ่งลูก จากการที่ดอร์ทมุนด์ ยิงได้หนึ่งลูกนะครับอาจจะเป็นที่ว่าอาจจะต้องไปขับเคี่ยวกันที่เยอรมันก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่า หนึ่งลูกของแมนหนึ่งลูกของดอร์ทมุนด์เนี่ยถือว่าสำคัญมากถ้าดอร์ทมุนด์ชนะ หนึ่งศูนย์ ก็เข้ารอบเลยไปเลยนะครับ แต่เราจะไม่มาพูดคุยถึงเกมการแข่งขันเมื่อคืนเมื่อคืนนะครับ เขาเรียกว่าที่สนามอัลติฮัดสเตเดียมนะครับของแมนซิตี้ เมื่อคืนนะครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาได้จัดหนักนะครับจัดระบบแบบลูกสูบที่ว่าเต็มอัตรานะครับ ก็คือ การที่ใช้อ่าฟิลโฟเดนถือว่าเป็นแปลกมากครับเอาฟิลโฟเดนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะครับแล้วก็แบร์นาโตซินวาเควินเดอบรอยเรยันมาเลส เป็นสามประสานที่คอยสนับสนุนฟิลโฟเดน เมื่อคืนนะครับ แล้วก็เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับก็มาในตามสูตรนะครับเป็นสามประสานครับก็คือมาโก้รอยเออริงเบลฮาแลนด์แล้วก็อัสกา อัสกาคาฟนะครับโอ้โห ถือว่าเป็นเกมลูกที่ผสมผสานกันแล้วก็มันพอสมควร เมื่อคืนนะครับเขาเรียกว่าทั้งคู่เนี่ย เป็นเกมที่ ที่ว่า ถือว่าแมนซิตี้ครองบอลได้เยอะกว่าเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นอย่างมาก แล้วก็คนที่ ยิงให้กับดอร์ทมุนด์นำนาทีที่สามสิบแปดนะครับ นาทีที่ที่สิบแปดก็คือเควินเดอะบรอยนะครับ เนื่องจากนะครับ ผมทั้งสองลูกเนี่ยที่ดอร์ทมุนด์เสียเนี่ยจะเป็นการที่ถูกเขาเรียกว่า cut back ตัดหลังมานะครับ เป็นลูกที่เรยานมาเลสได้ทำการเลี้ยงเลี้ยงเข้าไปแล้วก็ ตวัดแล้ว cut back ตัดกลับมาให้เควินเดอะบรอยครับแปโล่งๆนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โหซึ่งถือว่าเป็นเป็นลูกที่ลูกเก่งของแมนซิตี้เลยครับที่จะทำแบบนี้ มาเลส assist ให้กับเควินเดอะบรอยหนึ่งประตูต่อศูนย์ ถือว่าเป็นเกมที่มันพอสมควรแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งครับการที่ วี เอ อาร์ ผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษแล้วก็กลับคำใช้ วี อาร์ แมตช์ที่อาไปเปิดปุ่มใส่กับ เอเมอร์สันของประตูของแมนของแมนซิตี้นะครับ แล้วก็นาทีที่แปดสิบสี่นะครับดอร์ทมุนด์ก็มาได้ประตูตีเสมอจาก การยิงที่ฮาแลนด์แอสซิสต์ให้กับมาโก้รอย ยิงผ่านมือของ เอเมอร์สันไปได้นะครับนาทีที่ แปดสิบสี่ เป็นสกอร์ที่ ดอร์ทมุนด์ต้องการมากและต้องการพอสมควร แล้วก็ดอร์ทมุนด์ก็ต้องเล่นเกมรับเพื่อจะให้จบแบบนี้ เพื่อไปวัดกันที่ เยอรมันอีกทีนะครับแต่นาทีที่ เก้าสิบ นะครับ เป็นแมนซิตี้ที่ตอกย้ำประตูชัยจากฟิลโฟเดนนะครับกองหน้า สัญชาติอังกฤษนะครับซึ่งเป็นดาวรุ่งที่ฮอตที่สุดจากเด็กเก็บบอลซึ่งมาเป็นนักเตะที่ฮอต เป็นจังหวะที่เควินเดอบรอยน์นะครับโยนยาวมาให้อิคายกุนโดกันและกุนโดกันก็ ทำการตวัดตัด cut back มาอีกครั้ง ให้กับฟิลโฟเดนแปลเป็นง่ายๆนะครับส่งให้แมนซิตี้ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ซึ่งตรงนี้นะครับทำให้แมนซิตี้กุมความได้เปรียบด้วยการชนะในบ้าน แต่เป็นโชคของสโมสรดอร์ทมุนด์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สโมสรดอร์ทมุนด์เนี่ย ได้กดได้หนึ่งประตู Away Goal ที่ต้องไปวัดกันนะครับ ซึ่งจบเกมนะครับแมนซิตี้ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งซึ่งว่าเป็นเกมที่ถือว่าค่อนข้างห้าดาวพอสมควร ตอนนี้นะครับความหลงของหลังเกม มันเป็นผลพวงของโชคดีของสโมสรดอร์ทมุนด์คือดอร์ทมุนด์ได้หนึ่งลูกถ้าดอร์ทมุนด์ทำไปเล่นที่บ้านตัวเองและชนะแมนซิตี้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ดอร์ทมุนด์ถือว่าเข้ารอบ ถ้า สองหนึ่ง ถ้าดอร์ทมุนด์กลับมาชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ต้องทำการ ต่อเวลาและ Away Goal โอ้โหไม่ธรรมดานะครับคู่นี้ไม่ธรรมดาทีเดียวเลยนะครับถือว่าเป็นคู่ที่ระดับห้าดาวและมันพอสมควรนะครับ จะเป็นยังไง คู่นี้จะเป็นคำตอบที่ว่าดอร์ทมุนด์หรือแมนซิตี้ ไม่ใช่งานง่ายของสโมสรแมนซิตี้นะครับ แมนซิตี้ถือว่าเป็นต่อพอสมควรถ้าแมนซิตี้แพ้ แบบมีสกอร์หรือแค่ ยังไงแมนซิตี้ก็จะเข้ารอบ ถ้าเสมอก็คือจบดอร์ทมุนด์ถ้าจะเข้ารอบถ้าอยากให้ชัวร์ต้องชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์และชนะส่วนต่างที่มีสองลูกขึ้นไป แมนซิตี้จะเอาตัวรอดได้หรือไม่ในการไปเยือนที่ดอร์ทมุนด์เพราะว่าการไปเยือนที่สโมสรดอร์ทมุนด์ที่เยอรมันก็ไม่ใช่เรื่องงานง่ายของสโมสรทางอังกฤษนะครับ ทางท้ายที่สุดนะครับ ผมอยากให้ เอฟ ซี ของเรานะครับช่วยติดตามช่องเรานะครับช่องเรามี สามช่องทางนะครับคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ ผมอยากให้ เอฟ ซี ของเรานะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ช่องเราได้พัฒนา คอนเทนต์ที่ดีต่อไปและมาฟังบทวิเคราะห์ แบบสรุปในแบบฉบับของโค้ชเตี้ยนะครับฝากไว้นะครับ The Mustard Seed Fc นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม